สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขนมที่เป็นที่ชื่นชอบของ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ คนแก่หรือแม้แต่คนป่วยนะคะ วุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอเชียหรือยุโรปนะคะ ก็จะมีขนมชนิดนี้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่วิธีการทำก็แตกต่างกันออกไปนะคะ มาค่ะ มาทำวุ้นกะทิน้ำแดงกันค่ะ ส่วนผสมตัววุ้นนะคะประกอบด้วย น้ำเปล่า 62.5 มิลลิลิตรค่ะ ผงวุ้น 1.25 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 6.25 กรัมค่ะ น้ำหวานสีแดง 15 กรัมค่ะ ส่วนประกอบหน้ากะทินะคะ ประกอบด้วย น้ำสะอาด 50 กรัมค่ะ หัวกะทิ 75 กรัมค่ะ ผงวุ้น 1 ใน 4 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 12.5 กรัมค่ะ เกลือ ปลายช้อนชาค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นไว้นะคะ เติมน้ำใส่หม้อ ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ เราจะทำทีเดียว 2 หม้อเลยนะคะ ทั้งตัววุ้นแล้วก็หน้ากะทินะคะ เทน้ำลงไปใส่ผงวุ้น คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ แล้วเราจะทิ้งเอาไว้ให้ วุ้นพองตัวนะคะ 10 นาทีค่ะ เราจะเท น้ำตาล ผสมกับน้ำหวานไปเลยนะคะ เพื่อสะดวกในการทำนะคะ จะได้เร็วขึ้นนะคะ ผสมน้ำตาลลงไปในกะทิเลยนะคะ เกลือ คนให้เข้ากันค่ะ เตรียมมาไว้ค่ะ เตรียมพิมพ์ไว้ค่ะ ต้มน้ำร้อนค่ะ ไว้สำหรับอุ่นหม้อ หน้ากะทิค่ะ เพราะว่าเราจะกวนทีเดียว2หม้อนะคะ อีกหม้อหนึ่งถ้าเรายังไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็จะแข็งตัวซะก่อน เราก็จะอุ่นไว้ในน้ำอุ่นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อน นำหม้อขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อน คนไปเรื่อยๆให้วุ้นละลายนะคะ พอวุ้นละลายดีนะคะ ก็ใส่ น้ำแดงที่เรา ผสมกับน้ำตาลไว้นะคะ ส่วนหน้ากะทิเราก็ใส่กะทิที่เราผสม น้ำตาลกับเกลือไว้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายนะคะ ยกออกจากเตาปิดไฟค่ะ เอาตัวหน้านะคะ แช่ไว้ในน้ำอุ่นค่ะ กะทิจะได้ไม่แข็งตัวนะคะ เราก็หยอดตัววุ้นลงไปในพิมพ์นะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ทำให้เร็วๆนะคะ ถ้าวุ้นแข็งตัวแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ หน้ากับตัวมันจะไม่เกาะกันค่ะ ตักตัวหน้ากะทิหยอดลงไปเลยนะคะ เราใช้พิมพ์เล็กค่ะ เพราะฉะนั้น <coughs> เราจะต้องหยอดให้เร็วๆ เพราะว่าวุ้นมันจะแข็งตัวเร็วมาก เราทำได้ทั้งหมด 5 ถ้วยนะคะสำหรับทานคนเดียว แต่ถ้าใครที่สมาชิกในบ้านเยอะนะคะ ก็เพิ่มสูตรเอานะคะ เราจะทิ้งให้วุ้นเย็นตัวดีนะคะ แล้วก็ นำไปใส่ตู้เย็นค่ะ ทานเย็นๆอร่อยค่ะ วุ้นกะทิน้ำแดงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ